สวัสดีค่ะพบกับมาดามคันทรี่นะคะวันนี้จะนำเสนอต้นไม้ที่อาจจะได้รับความนิยม มาช่วงหนึ่งแล้วนะคะและก็ตอนนี้ก็ยังได้รับความนิยมกันอย่างต่อเนื่องกันอยู่นะคะนั่นก็คือต้นไม้ที่เน้นใบโดยเฉพาะนะคะใบเขียวๆนี่แหละค่ะทำเงินทำราคากันมาในช่วงหนึ่งกันแล้วนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาตอกย้ำกันอีกทีนึงค่ะว่ามี8ต้นไม้อะไรกันบ้างนะคะที่ใช้ใบ สามารถสร้างรายได้ได้นะคะไปดูกันเลยค่ะ ค่ะมาดูลำดับที่1กันเลยนะคะนั่นคือต้นซานาดูค่ะรายละเอียดของซานาดูนะคะมีชื่อทางการว่าฟิโลเดนดรอนซานาดูนะคะเป็นไม้ประดับจำพวกใบนะคะที่มีชื่อเสียงมานานแล้วนะคะลักษณะใบเป็นกอค่ะใบเป็นรูปทรงหยักสวยงามขนาดความสูงอยู่ประมาณราว 50-60 เซนค่ะปัจจุบันก็ได้รับความนิยมอย่างมากนะคะนอกจากจะสร้างบรรยากาศอันสวยงามร่มรื่นแล้วนะคะ จะทำให้มีความรู้สึกว่าสบายตาด้วยค่ะถ้าใครนำมาปลูกนะคะด้วยลักษณะความพิเศษของใบค่ะใช้เป็นไม้ฟอกอากาศในบ้านได้ด้วยนะคะแถมให้อีกนิดนึงค่ะในเรื่องของความเชื่อค่ะเขาบอกว่าถ้าบ้านใครนะคะปลูกซานาดูไว้ในบ้านนะคะก็จะทำให้มีการงานที่มั่นคงค่ะซึ่งรวมไปถึงความรักภายในครอบครัวด้วยค่ะราคานะคะก็อยู่ที่ประมาณ 100-200 บาทค่ะขึ้นอยู่กับความงามของทรงนะคะมาดูต้นที่2กันเลยนะคะนั่นคือฟิโลเดนดรอนใบมะละกอค่ะหรือฟิโลเดนดรอนเซลลัมนะคะหรือฟิโลเดนดรอนไบพินาติฟิดัมนะคะซึ่งเป็นไม้เลื้อยนะคะโตได้สูงสุดถึง5เมตรเลยค่ะก็มีถิ่นกำเนิดอยู่แถวบราซิลนะคะโบลิเวียนะคะปารากวัยนะคะและก็อาร์เจนตินาค่ะเป็นใบเดี่ยวนะคะปลายแหลมค่ะโคนมนรูปหัวใจขอบใบเป็นคลื่นนะคะ เป็นไม้ที่โตไวค่ะชอบร่มค่ะเหมาะสำหรับบริเวณที่มีแดดรำไรค่ะขยายพันธุ์โดยการปักชำนะคะสำหรับดินก็ชอบดินร่วนค่ะส่วนราคาก็หลักร้อยอัพค่ะ ลำดับที่3คือเฟิร์นเกลียวเงินเกลียวทองค่ะจากการค้นคว้านะคะจะพบว่าจะเป็นเกลียวทองมากกว่านะคะดังนั้นจึงขออนุญาตนำเสนอเป็นทั้งเกลียวเงินแล้วก็เกลียวทองนะคะ ข้อมูลของใบนะคะลักษณะจะเป็นใบประกอบนะคะขนนกชั้นเดียวก้านใบยาวถึง40เซนเลยค่ะพบครั้งแรกที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะการปลูกนะคะชอบวัสดุที่โปร่งนะคะระบายน้ำได้ดีนะคะไม่ขังแฉะนะคะแต่เก็บความชื้นได้นานอย่างเช่นมะพร้าวสับนะคะใส่ปุ๋ยละลายช้าลงไปบ้างนะคะเป็นสูตรเสมอนะคะทุกๆ3เดือนค่ะราคาก็ตั้งแต่หลัก10ขึ้นไปค่ะ ลำดับที่ 5 นะคะฟิโลเดนดรอนหูช้างค่ะเจ้าฟิโลเดนดรอนหูช้างเนี่ยนะคะเป็นสายพันธุ์เดียวกับฟิโลเดนดรอนต่างๆค่ะแต่ว่ามีความหลากหลายนะคะแล้วก็มีความโดดเด่นในเรื่องของฟอร์มใบนะคะสีสันนะคะมีจุดเด่นตรงที่ใบค่อนข้างใหญ่นะคะสีเขียวสวยงามนะคะ ถ้าโตเต็มที่นะคะก็จะมีความสูงอยู่ประมาณ1เมตรค่ะนิยมปลูกเป็นไม้กระถางนะคะหรือว่าไม้ทั้งภายในและก็ภายนอกอาคารนะคะชอบแสงแดดรำไรค่ะเพียงครึ่งวันนะคะแล้วก็เป็นไม้ที่ปลูกและดูแลง่ายนะคะรดน้ำทุกวันใส่ปุ๋ยบำรุงเดือนละครั้งค่ะประโยชน์ก็เป็นไม้ประดับนะคะเป็นไม้ตัดใบขายก็ได้นะคะส่วนราคาค่ะก็ตั้งแต่หลักร้อยขึ้นไปค่ะ ลำดับที่ 6 นะคะพลูฉีกหรือพลูแฉกนะคะหรือมอนเซราเดลิซิโอซานะคะคนไทยก็นิยมเรียกว่าเป็นพลูฉีกหรือพลูแฉกนะคะก็เป็นไม้ที่มีถิ่นกำเนิดมาจากเขตร้อนชื้นนะคะตามป่าดิบเขาแล้วก็หมู่เกาะของทวีปอเมริกานะคะก็เลยสามารถเจริญเติบโตในบ้านเราได้เพราะว่าสภาพอากาศนี่คล้ายๆกันนะคะพันธุ์ที่ได้รับความนิยมนั่นก็คือมอนเซราเดลิซิโอซานั่นเองนะคะก็คือ เป็นพลูแฉกอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะซึ่งเป็นพันธุ์เลื้อยนะคะ สำหรับพันธุ์นี้นะคะย้ำเลยนะคะว่าเลี้ยงกลางแดดไม่ได้นะคะเพราะว่าใบจะไหม้นะคะแต่ถ้าแสงแดดน้อยเกินไปนะคะก็จะอ่อนแล้วก็ใบตกค่ะคือชอบความชื้นชอบดินระบายน้ำได้ดีนะคะแต่ว่าน้ำไม่ขังนะคะรดน้ำก็1ครั้งต่อวันนะคะ วัสดุที่เหมาะก็คือเปลือกมะพร้าวสับหยาบนั่นเองนะคะแล้วก็ใส่ปุ๋ยให้สักหน่อยเป็นประเภทละลายช้านะคะเป็นสูตรเสมอ13 13 13นะคะ ลำดับที่ 7 นะคะนั่นคือหน้าวัวใบนะคะสำหรับเจ้าหน้าวัวใบเนี่ยนะคะก็มีรูปแบบและก็ขนาดต้นที่หลากหลายนะคะอาจจะมีชื่อหลายๆชื่อนะคะหรือมีหลายๆอย่างนะคะก็นิยมปลูกเป็นไม้กระถางค่ะประดับตกแต่งภายในอาคาร เพื่อบดบังมุมที่ไม่สวยนะคะอับทึบหรือว่าอาจจะปลูกตกแต่งประดับในสวนบ้านในรูปแบบต่างๆกันก็ได้นะคะ ภาชนะที่ใช้นะคะควรจะเป็นรูปทรงที่เหมาะสมกับสไตล์บ้านหรือว่าสวนนั้นๆนะคะ ลำดับที่ 8 นะคะนั่นก็คือเฟิร์นฮาวายนะคะซึ่ง ต้นเฟิร์นฮาวายนี่นะคะเป็นต้นที่ดูแลง่ายนะคะเหมาะสำหรับคนที่ ทำงานนอกบ้านนะคะไม่ค่อยมีเวลาที่จะมานั่งดูแลสวนนะคะการดูแลนะคะสำหรับต้นเฟิร์นฮาวายเนี่ยนะคะ เป็นต้นไม้ที่ต้องการน้ำเยอะค่ะส่วนเรื่องอื่นๆไม่ต้องดูแลมากมายนะคะไม่ต้องใส่ปุ๋ยก็สวยได้เหมือนกันค่ะสำหรับเรื่องแสงนะคะจะปลูกกลางแดดหรือว่าในร่มก็ได้ค่ะสวยตลอดปีค่ะสามารถชมความงามได้จากใบทำให้เราไม่ต้องไปรอดูดอกตามฤดูกาลกันนะคะราคาก็ถูกค่ะ ค่ะผ่านไปนะคะน่าสนใจไหมคะสำหรับ8ใบไม้ที่สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำได้นะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะ8ใบไม้นะคะก็ลองไปศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมนะคะแล้วก็อาจจะนำมาประดับบ้านนะคะหรือทำจำหน่ายเพื่อสร้างรายได้ให้กับเราก็ได้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามกันไว้ด้วยค่ะเป็นแฟนประจำนำเสนอเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับต้นไม้กันนะคะสำหรับคลิปนี้ไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ